ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีที่ดีที่สุดนะครับทุกคนในการหากล่องเจ้า Enchant Chest นะครับทุกคนจะต้องทำอะไรบ้างก่อนไปรับชมนะครับผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะ สองหมื่นห้าพัน sub แล้วนะครับเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โอเค ในการหากล่องนะครับทุกคนเราต้องมาดูกันที่ส่วนประกอบอย่างแรกเลยนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับได้มีการอัปเดตในส่วนของ Fairy Part สอง มาแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีโต๊ะ craft เพิ่มขึ้นมาสองโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะนี้กับโต๊ะนี้นะครับซึ่งโต๊ะนี้จะเอาไว้ทำในส่วนของ Enchant Chest ได้นั่นเองนะครับก็แนะนำทุกคนตลอดว่าอย่าลืมมา craft ไว้ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับเหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเลยว่าให้ตุนไข่กับ seed pack ไว้นะครับทุกคนก็ถ้าใครมีเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมา craft ไว้ด้วยนะครับสามสิบ นาทีมา craft ทีหนึ่งนะครับทุกคนตรงนี้ก็สามารถใช้ในส่วนของเจ้าพาชิที่เป็นสัตว์เลี้ยงประเภทไดโนเสาร์นะครับทุกคนหรือว่าใช้ในส่วนของแฮมสเตอร์ได้นะครับทุกคนเพื่อทำให้ลดเวลาหรือว่า duplicate ของ craft ที่เราทำนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เรามาดูกันอีกนิดนึงนะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Fairy Capture นะครับทุกคนหรือว่าการจับพวกภูตนางฟ้านั่นเองนะครับทุกคนว่าเราจับไปได้กี่ตัวแล้วนะครับตรงนี้ผมก็จับไปได้ประมาณสองเหยือกนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับผมมีวิธีจับได้หลายตัวมากๆเลยนะครับทุกคนในหนึ่งชั่วโมงนี่คือจับได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับทุกคนแบบไม่อั้นเลยนะโอเคคิดว่าที่อัปเดตมาก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนอ๋อแล้วมันจะมีในส่วนของเจ้าบ่อน้ำพุที่จะ warp ไปตรงเมืองของ fairy ด้วยนะครับทุกคนตรงนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำพุที่ทำให้เรา warp ไปในเมืองของ fairy ได้นะครับทุกคนก็จะใช้เวลาทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับทุกคนทุกๆ สามสิบ นาทีเนี่ยเจ้าบ่อน้ำพุมันจะเกิดแบบสุ่มรอบๆแถวนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแถวฝั่งนี้หรือว่าแถวฝั่งนี้นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถไปในเมือง fairy ได้นะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือประมาณ สิบสอง นาทีนะเดี๋ยวถ้าอีเวนต์มาแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพูดถึงกันเรื่องการหากล่องให้ได้ไวที่สุดกันนะครับทุกคนว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของสวนนะครับทุกคนผมแนะนำว่าให้ทุกคนปลูกเจ้า sunbulb ไปเยอะๆนะครับทุกคนไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะแต่คิดว่าน่าจะอ่านว่าประมาณนี้นะครับทุกคนเจ้า sunbulb เนี่ยจะเป็นเอ่ อพืชระดับ uncommon นะครับทุกคนซึ่งจะอยู่ใน seed pack ทางด้านของไอ้นี่นะครับทุกคนทางด้านของเจ้า Enchant นะครับทุกคนเป็น Enchant Seed นะครับซึ่งตรงนี้จะมีโอกาสได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสักอันหนึ่งนะเห็นไหมมันจะมีโอกาสได้เจ้า Sunbulb อยู่นะครับทุกคนซึ่งถ้าใครมี Seed Pack เนี่ยแล้วยังไม่มีเจ้า Sunbulb ก็แนะนำว่าไปเปิดหามาก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ปลูกไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เราอยากได้เลยนะครับเราสามารถปลูกตรงไหนก็ได้แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะปลูกมากปลูกน้อยนะครับแต่ผมคิดว่าประมาณนี้แหละผมโอเคแล้วนะครับโอเคที่จะแบบว่าเก็บแล้วก็ไป craft ได้เรื่อยๆนะครับทุกคนสาเหตุที่ผมอยากให้ทุกคนปลูก Sunbulb ไว้นะครับเพราะว่าในการ craft เนี่ยมันจะต้องใช้เจ้าส่วนของ Sunbulb เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักเกือบเกือบทั้งหมดเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการ craft ในส่วนของ Fairy Net ตรงนี้นะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นเอ่อ Enchant Enchant Chest นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็แต้ม Fairy Point เนี่ยก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนแนะนำว่าให้หามาเยอะๆนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับโอเคเรามาดูกันหลังจากที่เรา craft เอ้ยหลังจากที่เราปลูกในส่วนของเจ้า Sunbulb เรียบร้อยนะครับทุกคนก็พยายามปลูกเยอะๆแล้วเราก็มาทำอันนี้ไว้ทุกๆสามสิบนาทีเลยนะครับทุกคนเจ้า Fairy Net เนี่ยมีผลแบบอย่างมากเลยนะครับกับอีเวนต์ในส่วนของ part สองนี้นะครับของที่ใช้ก็จะมีในส่วนของ Harvest Strawberry Seed แล้วก็ Sunbulb นั่นเองนะครับทุกคน Strawberry Seed เนี่ยทุกคนสามารถมา เอ เอฟ เค เพื่อซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าใครยังไม่มีหรือว่ามีน้อยเนี่ยก็แนะนำว่ามา เอ เอฟ เค ซื้อไว้ได้เรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะทุกคนสามารถมา เอ เอฟ เค ซื้อได้ทุกๆห้านาทีเลยหรือว่าไม่งั้นก็ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แล้วก็ซื้อไว้ได้เลยนะครับอันนี้ในกรณีที่ทุกคนมีน้อยนะครับของที่ใช้เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีในส่วนของ Harvest นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาส่วนประกอบของมันออกมาให้ดูนะครับในส่วนของ Harvest หนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็เป็น Strawberry Seed นั่นเองนะครับทุกคนอีกหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเห็นไหมผมมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่านะครับทุกคนแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Sunbulb นะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นในส่วนของ Fairy Jar นะครับทุกคน Fairy Jar ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Fairy ที่เราจับได้นั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขอเก็บ Sunbulb ไปก่อนนะครับทุกคนเก็บสักหกอันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคตอนนี้ผมมี Sunbulb อยู่ทั้งหมดหกอันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง craft ให้ทุกคนดูนะว่าหกอันเนี่ยใช้อะไรได้บ้างนะครับโอ้โอ้ผมเจอแล้วแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอ craft ตรงนี้ก่อนละกันนะเราก็จะใส่ในส่วนของ Sunbulb แล้วก็ Strawberry เอ้ย Strawberry Seed Pack นะครับทุกคนแล้วก็ Seed นะครับทุกคนอ่ะ <laughs> แล้วก็ใส่ในส่วนของ Harvest นะครับทุกคนจากนั้นก็ใช้หนึ่งร้อย Fairy Point นะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บเจ้าตัวนี้ก่อนนะมันจะต้องใช้ในส่วนของ Fairy Net นะครับทุกคนอ่าอ่านี่ทุกคนผมมีอยู่เก้าสิบแปดอันนะครับก็แนะนำเก็บไปเลยชุบอย่างนี้นะครับทุกคนวิธีใช้ของมันก็ง่ายๆเลยนะครับแค่เดินไปใกล้ๆแล้วก็กดคลิกนั่นเองนะครับทุกคนเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเก็บเจ้า Fairy มาอยู่ในขวดโหลแบบนี้ได้แล้วนะครับก็จะกลายเป็น Fairy Jar แบบนี้เลยนะครับซึ่งอย่างแรกที่ผมอยากให้ทุกคนทำเลยเนี่ยก็คือการ craft ในส่วนของ Fairy Net ไว้ให้เยอะๆนะครับทุกคนพยายาม craft ไว้ตลอดเวลาก็ดีนะครับทุกคนหรือไม่งั้นก็ผมอยากให้มีขั้นต่ำสักประมาณสองร้อยอันนะครับทุกคนต่อหนึ่งชั่วโมงนะในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราไม่ควรจะมีต่ำกว่าสองร้อยอันนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะต้องใช้ในจำนวนที่เยอะ มากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพออีเวนต์มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับทุกคนจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงต้องใช้เยอะขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอ craft ในส่วนของอันนี้ไว้ก่อนนะอย่างที่บอกเลยนะครับทุกคนว่าพวกนี้อย่าให้มันนิ่งนะครับทุกคนพยายาม craft มันตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาที่นานนะครับทุกคนยิ่งใครไม่มีสัตว์เลี้ยงที่ช่วยแบบว่าลดเวลาหรือว่า dupe ในส่วนของของ craft เนี่ยก็จะยิ่งแบบว่าได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บ fairy jar กันนะครับแต่ผมจะขอ craft ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น time lapse เอาละกันนะครับ โอเคผมคิดว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับทุกคนขาดไปนิดหน่อยน่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็อีเวนต์กำลังจะมาในอีกห้านาทีนะครับทุกคนระหว่างห้านาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆที่เราควรจะต้องมีบ้างนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของ Fairy Upgrade นั่นเองนะครับทุกคนแนะนำว่าควรจะอัปเกรดในส่วนของ Fairy Event Duration ให้เต็มไว้เลยนะครับทุกคนส่วนตรงนี้ก็ควรจะอัปเกรดให้ได้เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับส่วนสองอันนี้ก็อาจจะยังก่อนก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่ว่าถ้าทุกคน point เหลือเยอะก็แนะนำว่าอัพเต็มทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดเลยนะครับทุกคนถ้าใครยังไม่มี point ในการอัปเดตอัปเกรดในส่วนของเจ้า Fairy Duration ก็สามารถมาอัพในส่วนของตรงนี้ก่อนได้นะครับทุกคนสามารถมา craft ตรงนี้ไปใช้ก่อนได้นะครับก็คือ Fairy Power Extender นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้จะทำให้อีเวนต์เนี่ยนานขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับทุกคนประมาณนั้นนะถ้าหากทุกคนมีประมาณ สองสาม สิ่งนี้นะครับหนึ่งก็คือ Sunblast นะครับทุกคนสองก็คือ Fairy Net นะครับทุกคนแล้วก็สามก็คือในส่วนของอัปเดตในเอ้ยอัปเกรดในส่วนของ Fairy Duration เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะทำวิธีนี้แล้วนะครับทุกคนซึ่งวิธีนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากตอนนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณสี่นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะครับเพียงแค่ทุกคนเดินมาอยู่หลังนางฟ้าทูตนางฟ้าตรงนี้นะครับนางฟ้าแม่ทุนหัวนะแล้วทุกคนก็หยิบเน็ตของทุกคนขึ้นมานะครับจากนั้นก็พวกภูตนางฟ้าบินออกมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะจับเลยนะครับทุกคนนั่นหมายความว่ามันจะไม่ได้ไปทำให้สวนเราติด Glimmering นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะมาอยู่ในขวดโหลของเราแทนนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเลือกเอานะครับทุกคนแบบว่าถ้าหากทุกคนมีในส่วนของสสถานะ Glimmering ในสวนเยอะแล้วแบบผมเนี่ยทุกคนก็สามารถใช้เป็นในส่วนของอันนี้ได้นะครับใช้เป็นในส่วนของเจ้าเน็ตเพื่อไม่เอาสถานะแต่ว่าเอามาใส่ในขวดโหลได้นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าไม่งั้นทุกคนก็สามารถใช้อีกวิธีหนึ่งได้นะครับแบบว่าไม่ต้องเปลืองแรงนะนั่นก็คือการใช้ในส่วนของเจ้า auto click นั่นเองนะครับทุกคนสามารถหาโหลดได้ทั่วไปเลยนะครับทุกคนผมจะใส่เป็นประมาณห้าร้อย millisec นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะจากนั้นให้ทุกคนกดไปส่วนของ Fairy Net ขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ยืนข้างหลังนางฟ้าอย่างนี้นะเสร็จแล้วทุกคนก็กดเริ่มทำงานได้เลยนะครับมันก็จะตีเรื่อยๆอย่างนี้เห็นไหมครับเพียงเท่านี้ทุกคนก็ไม่ต้องกดเองแล้วนะครับแบบส สบายๆเลย ในตอนที่อีเวนต์มาทุกคนก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าหากเป็นมือถือทุกคนก็สามารถหาดูได้ตามสบายเลยนะครับว่าทุกคนอยากจะใช้แบบไหนนะครับอยากจะกดเองหรือว่าอยากจะใช้ auto ก็สามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามารออีเวนต์มากันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่อีเวนต์มาเลยนะ ตอนนี้เหลือประมาณ สอง นาทีนิดๆโอเค ทุกคนตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบ วินะครับตอนนี้ผมมี fairy jar อยู่ประมาณ สี่ ขวดนะครับเดี๋ยวผมจะมายืนประจำที่แล้วก็เริ่มกดในส่วนของ auto click เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก็จะปล่อยให้มันคลิกอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนสังเกตดูว่าภูตนางฟ้าเนี่ยเวลาบินออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ไปที่สวนเรานะครับทุกคนคือมันจะติดเจ้าส่วนเน็ตที่เอาไว้เก็บ fairy ของเรานะครับผมก็จะปล่อยให้มันเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกระทั่งหมดเวลาในส่วนของ Fairy Duration ของผมเลยนะครับทุกคนซึ่ง Fairy Duration ของผมเนี่ยจะมีประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวประมาณอีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคเหมือนตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือประมาณ สิบสี่ วินะครับทุกคนผมก็น่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดที่ตรงนี้นะครับได้มาประมาณ เจ็ดสิบสอง อันนะครับทุกคนก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละโอเคก็เดี๋ยวปล่อยเน็ตไปเลยนะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ขอไล่เก็บนิดหน่อยนะครับทุกคนก็ได้มาทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบสาม นะครับทุกคนหรือว่าชั่วโมงนึงเนี่ยผมจะได้มาอยู่ประมาณสัก หกสิบเก้า นะครับทุกคนซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ด้วยนะครับว่าทุกคนอัปเกรดไปเยอะขนาดไหนนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองหาบ่อกันดูนะครับรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวต้องรออีกประมาณ เก้า นาทีนะครับทุกคนแล้วก็บ่อมันจะโผล่มานะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าในส่วนของ fairy jar เนี่ยมันทำอะไรได้นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สามสิบ นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วน้ำพุก็ได้เกิดเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองลงไปในน้ำพุกันเลยนะครับมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะครับทุกคนให้เราเข้าไปในนั้นนะครับนี่เข้ามาก็จะเป็นเมือง fairy อย่างนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนสังเกตเห็นเลย มันจะมีลูกกลมๆเป็น fairy ball นะครับทุกคนให้เราขึ้นไปเก็บได้นะครับซึ่งเราจะต้อง parkour นะครับมันจะเหมือนกับในอีเวนต์ของ Beanstalk นั่นเองนะครับก็คือเราสามารถ parkour ขึ้นไปเก็บได้เลยนะครับทุกคนแบบว่าขึ้นไปเก็บแล้วก็จะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากใครไม่อยาก parkour ขึ้นไปก็ไม่ต้องไปเก็บก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยได้ของดีอะไรมากนะครับที่เราเข้ามาในนี้เรามีจุดประสงค์เดียวเลยนะครับทุกคนคือเข้ามาหาเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะก็คือเขาจะให้เราเอาในส่วนของเจ้า fairy jar ทั้งหมดเนี่ยมาให้นะครับทุกคนถ้าหากเราให้เต็มร้อยเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของเจ้า Enchant Chest นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมยังมีไม่ครบนะครับทุกคนผมก็ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าหากทุกคนยิ่งอัปเกรดเยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้รับในส่วนของเจ้า fairy jar เยอะนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับทุกคนถ้าหากตรงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่าข้อมูลตรงไหนที่ผมอาจจะพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าผมยอมรับเลยว่าคลิปนี้ค่อนผมค่อนข้างจะรีบอัดมากๆเลยนะครับทุกคนปกติตามปกติแล้วมันจะต้องลงอยู่ประมาณบ่ายสองนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมตื่นสายเลยอาจจะค่อนข้างรีบนิดนึงนะครับทุกคนเลยอาจจะมีบางข้อมูลบางอย่างที่ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย